พระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ จะพามาชมเหรียญเจริญพรบนนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ระลึกพิธีนำฤกษ์หัวใจครับปี 57 หรือรุ่นบรรจุหัวใจนะครับปี 57 นะครับ เป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกเลยนะครับ ย้อนยุคเจริญพรบนนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ เนื้อแรกเลยก็คือเนื้อทองเหลืองนะครับ เรามาชมกันนะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน 5 นะครับ ยันหลวงปู่ทิมนะครับ ตอกหมายเลข run number นะครับ แล้วก็ที่ห่วงข้างบนด้านบนนะครับ หรือหูเหรียญนะครับ ก็มีโค้ดรูปหัวใจนะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆ ยังไม่ผ่านการใช้งานเหรียญที่2นะครับ เป็นเนื้อทองแดงบล็อกนวะนะครับ เนื้อทองแดงบล็อกนวะก็ได้รับความนิยมนะครับ เนื้อนี้นะครับ ก็เนื้อนี้ก็หายากแล้วนะครับ ก็เป็นรุ่นที่นิยมเลยนะครับ สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้งานซีลเก็บผิวไว้นะครับ ตอกโค้ดชัดเจน ก็มาชมกันนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ เดิมๆเลยนะครับ จากวัด ก็ทองแดงบล็อกนวะนะครับ ก็มาดูขอบข้างๆกันนะครับ แล้วก็หลังเหรียญนะครับ ก็เป็นหลังยัน 5 เหมือนกันครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ชมกันไปนะครับบล็อกนวะนะครับ ทองแดงบล็อกนวะครับก็พร้อมกล่องเดิมๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงธรรมดานะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เจริญพรบนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ที่ระลึกพิธีนำฤกษ์หัวใจนะครับ ออกปี 57 นะครับ นี่ก็เนื้อทองแดงครับ ซีลเก็บผิว สภาพสวยเดิมๆนะครับ ก็มาดูขอบเหรียญนะครับ แล้วก็มาชมหลังเหรียญนะครับ ก็เป็นพิมพ์ยัน 5 นะครับ หลังเหรียญเป็นยัน 5 สวยงามทีเดียวนะครับ พิธีจัดสร้าง 16 ตุลาปี 57 นะครับ ใครสนใจบูชาก็ทักทางช่องมาได้นะครับ ก็ท้ายคลิปก็มีเบอร์ ID Line เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ก็มาพร้อมกล่องเดิมๆ สวยงามมากๆครับ นี่ก็ พร้อมกล่องเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ